ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาอัปเดตอะโวคาโดพิงเคอร์ตันนะครับ ที่ออกดอกได้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็เริ่ม บางส่วนก็เริ่มจับลูกแล้วนะครับ แต่ว่าอากาศ ลมแรงเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ก็อุณหภูมิก็ยังหนาวอยู่นะครับ เกสรก็เริ่ม ร่วงแล้วครับก็กลีบ <coughs> เลี้ยงนะครับ ก็ เห็นนะครับ เห็นลูกออกมาแล้วนะครับ เล็กๆนะครับ ก็แต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะจับกันอยู่เยอะไหมเพราะว่าลมแรงเหลือเกินนะครับ อาจจะให้ลูกร่วงนะครับได้นะครับ ปีที่แล้วผมก็เอาสแลแยงเขียวมาล้อมนะครับ เพื่อลดแรงเสียดทานของลมลงนะครับ นี่ก็ ดอกก็เริ่มผสมแล้วนะครับ ก็กำลัง บางลูกก็ กลีบ เลี้ยงเขาก็จะหลุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดพิงเคอร์ตันนะครับ การติดลูกก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปลูกได้ทุกภาคของไทยนะครับอะโวคาโดพิงเคอร์ตันนะครับ อันนี้ก็ ดอกผสมเกสรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เริ่ม จะเป็นลูกเล็กแล้วนะครับในการช่อนี้นะครับ ผมก็ให้น้ำนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแห้งจนเกินไปหน้าดินนะครับ ให้น้ำสลับวันนะครับ 2-3 วันให้ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ดอกเขาสดใสนะครับ ผมก็ฉีดแคลเซียมบอรอนห่างกัน10 วันนะครับ ประมาณ2 ครั้ง3 ครั้งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ฉีดนะครับ เพราะว่าดอกเขาบานแล้วนะครับ อันนี้ก็ ผสมเกสรแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะ <coughs> จับลูกดอกหรือเปล่านะครับ สำคัญคือลมแรงนะครับ ลมเขาพัด ทำให้ลูกเล็กร่วงได้นะครับ อันนี้ก็บานครับ เริ่มบาน ครับ มีมดมีแมลงมาผสมบ้างนะครับ ก็จะบานยามเช้านะครับ อะโวคาโดพิงเคอร์ตันนะครับ ต้นนี้ก็เสียบยอดในแปลงนะครับ ก็4 ปีกว่าแล้วนะครับ ทรงพุ่มก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็ออกดอกยังไม่หมดนะครับผมก็พยายามออกดอกไปเรื่อยๆนะครับ มาข้างบนนะครับ ที่เขาพร้อมออกดอกข้างบนเยอะนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ